ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตันยงชวนสนุก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านหมูกระทะปาปู ถึงแล้วนะคะ แล้วมันก็มีอกไก่เต็มไปหมดเลยอะหรือว่าเขาจะให้เราเอาไก่มาปิ้งกินตรงนี้
เอา หมูชุดหมูอัคนีใหญ่543ทีนี้เนี่ย พี่จะไม่เอาตับ แต่ตับขอเปลี่ยนเป็นหมูสามชั้น
ตอนนี้นะคะ พ่อกับแม่ของเราก็จะมาจองโต๊ะนี้ค่ะ แล้วดูอาหารน่ากินมากนี่อันนี้ก็จะเป็นหมู
รู้ไหม อย่าง
อันนี้ก็จะเป็นพวกผัก กระทะมาพร้อมแล้ว
พวกก่อนเดี๋ยวป้าค่อยย้าย
สุดท้ายนะคะ น้องไก่โอ๊กตัวนี้นะคะ ไม่ได้เอามาปิ้งกินนะคะ มาเอาไว้บีบเรียกพนักงานค่ะ หมูสามชั้นของเรานะคะกำลังจะถูกปิ้งไปแล้วค่ะเอาหมูกระทะปะบุหมูกระเอ้ยไม่ใช่ น่ากินมาก ต่อไปก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มนะคะ โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วต่อมาก็เป็นหมูคลุกฝุ่นนะคะ อันนี้นะคะ เลือ เอาเมื่อกี้หมูกรอบหมูกรอบอร่อยมากเฮ้ย10 10 10ไปเลยไม่หักนี่แล้วก็มากินกับบรรยากาศนะคะมากินกับบรรยากาศ แนะนำจ้าร้านนี้อร่อยมาก และนี่คือเจ้าของร้าน พี่สงกรานต์ด้วยค่ะ บุยบุย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องตันหยงชวนสนุก บ๊ายบาย